เทศกาลตรุษจีน เกษตรกรลพบุรี รวมกลุ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตหัวไชเท้า ส่งสู่ตลาดเฉลี่ยวันละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตันต่อวัน ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด สร้างรายได้เป็นอย่างดี ทำให้ต้องเพิ่มแรงงานเร่งเก็บผลผลิตให้ทันต่อความต้องการของตลาด สำหรับเทศกาลตรุษจีน นอกจากเนื้อสัตว์แล้วชาวจีนยังมีพิธีกินผักมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีน วันตรุษจีนอีกด้วย ซึ่งพิธีนี้จะเรียกว่าฉิกเอี้ยไฉ หรือเทศกาลกินผักมงคลทั้งเจ็ดอย่าง เพื่อเสริมสร้างความเฮง เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้ตัวเอง ซึ่งหัวไชเท้าชาวจีนถือว่าเป็นอีกหนึ่งผักมงคล ต้อนรับวันตรุษจีน เพราะไชเท้าซึ่งเป็นภาษาจีน ชัยหมายถึงโชคลาภ และเท้าหมายถึงหัวหน้าเจ้านาย ส่วนสีขาวของไชเท้า บ่งบอกถึงความดีความบริสุทธิ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นไชเท้าเป็นผักมงคลที่ย้ำเตือนถึงความดีความเป็นใหญ่ เมื่อได้ดีแล้วก็อย่าลืมตน ส่วนประโยชน์ของไชเท้าก็มีมากในด้านโภชนาการอีกด้วย โดยกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ ผู้ปลูกหัวไชเท้ารวม สิบแปด ราย จากกว่า สิบ หมู่บ้าน ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ใช้เวลาว่างจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชไร่ และว่างเว้นจากการทำไร่ข้าวโพด มาปลูกหัวไชเท้าหรือหัวผักกาด ซึ่งเป็นพืชระยะสั้นในระยะเวลาการปลูกเพียง สี่สิบแปด วันถึง ห้าสิบ วัน ก็สามารถเก็บผลผลิตสู่ตลาดได้แล้ว ซึ่งเกษตรกรจะรวมตัวกันและวางแผนในการเพาะปลูก เพื่อให้ผลผลิตออกทันจำหน่ายก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนในแต่ละปี ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ผลผลิตจะถูกส่งไปยังตลาดสี่มุมเมืองและตลาดไทย เนื่องจากพื้นที่ตำบลโคกตูมถือเป็นแหล่งเพาะปลูกหัวไชเท้าแหล่งใหญ่ในลำดับต้นๆของประเทศ ทำให้ทุกแปลงปลูกต้องเพิ่มคนงานเร่งเก็บผลผลิตส่งสู่ตลาด ส่งผลให้เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร เนื่องจากขณะนี้หัวไชเท้ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาด โดยแต่ละวันจะมีหัวไชเท้าออกสู่ตลาดเฉลี่ยวันละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตันต่อวัน ซึ่งต่างจากช่วงเวลาปกติที่ไม่ตรงกับเทศกาลตรุษจีน ซึ่งจะมีผลผลิตออกสู่ตลาด เพียงวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ ตันต่อวันเท่านั้น นายมนัสสุขเจริญ ประธานกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ ผู้ปลูกหัวไชเท้าในจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกหัวไชเท้าในพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีบอกว่า เกษตรกรผู้ปลูกหัวไชเท้าของจังหวัดลพบุรี มีการรวมตัวกัน สิบแปด ราย ซึ่งส่วนใหญ่หลังจากที่เกษตรกรได้เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดไปแล้ว หรือว่างเว้นจากการทำนาในช่วงปลายฝนต้นหนาว เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะหันมาปลูกหัวไชเท้า เพื่อไม่ให้พื้นที่ว่างเปล่า โดยเฉพาะปลูกรอบแรกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ไร่ และเป็นรอบสองก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ ห้าร้อย ไร่ โดยจะปลูกกันสองรอบถึงสามรอบ ถ้าอากาศอำนวย ส่วนผลผลิตออกทุกวันของสมาชิกแปลงใหญ่ออกสู่ตลาดประมาณวันละ สามสิบ กว่าตันต่อวัน และในช่วงเทศกาลกินเจหรือตรุษจีนก็จะออกเพิ่มประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัน ตลาดต้องการมากราคาจะดีกว่าปกติก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน ถือเป็นการสร้างรายได้หลักอีกทางหนึ่งได้เป็นอย่างดี เนื่องจากผลผลิตของหัวไชเท้าที่ได้ในแต่ละปี ถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างมาก ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นให้ผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเทศกาลตรุษจีน เนื่องจากมีราคาดี และเป็นที่ต้องการของตลาด นอกจากนี้ชาวบ้านที่ไม่มีพื้นที่เพาะปลูกเป็นของตนเอง ก็จะมารับจ้างถอนหัวไชเท้า แล้วนำมาล้าง ตลอดจนถึงขั้นตอนการแพ็คบรรจุถุง หรือนำส่งจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลาง ซึ่งจะมีรายได้จากการถูกจ้างเป็นชั่วโมงละ สามสิบห้า บาท เฉลี่ยต่อวันโดยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อคน
สำหรับ สมาชิกแปลงใหญ่ของเรา มีสมาชิกทั้งหมด สิบแปด รายนะครับ สิบแปด รายนี่เพาะปลูก รอบแรกก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ไร่ครับ ถ้าเป็นรอบสองก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าร้อย ไร่ครับ เราจะปลูกกันประมาณสองรอบหรือสามรอบ ถ้าอากาศอำนวยนะครับ ส่วนทุกวันเราออกประมาณของสมาชิกแปลงใหญ่เราออกสู่ตลาด สี่เมืองประมาณวันละสามสิบตันครับ ต่อวัน แล้วในช่วงเทศกาลกินเจ เราก็จะออกเพิ่มแต่ปีนี้ตรุษจีน เราก็จะออกเพิ่มอีกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบตันนะครับ คือตลาดต้องการมาก คือใช้หัวเท้าเยอะ ราคาก็ จะดีกว่าปกติหน่อยครับเป็นช่วงเทศกาล ตรุษจีน
ขอขอบคุณภาพข่าวจากต้นสมชายเกตฉาย ผู้สื่อข่าวททบช่องห้าลพบุรี ณเดชน์ ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้